เออ ลาบยโสแม่นบ่จ้า
แม่น
แม่ค้าอยู่ยโสบ่จ้า แม่นบ่
อ่า
<laughs> แม่นโลด <laughs> ลาบยโสมาเด้อจ้าติดติดติดมันมันเป็นเส้นนั่นเส้น เส้นสายเอเชียเส้นนครสวรรค์ติ เลยตาชั่งมา ป้ายบักใหญ่ดอกลาบยโส มาอุดหนุนแหน่เด้อจ้าผู้ใดไกลมานี่นี่นี่แซ่บอยู่ เพราะว่ายโสนี่ต้องแซ่บอยู่แล้ว แม่ค้าเพิ่นเว้าดีอยู่ แม่ <laughs> แม่ค้าสู้ๆเพิ่นว่า นี่จ้ะหนูสิโปรโมตร้านให้ นี่ เอ้าติ๊บข้าวน่ารักเด้อนี่เบิ่งเบิ่งสิให้เบิ่งจ้ะ
เอาไป
นี่
ของเลี่ยนๆนะ
อุ๊ย นี่น่ารักนี่ กล่องข้าวอย่างงามเลยเห็นบ่จ้ะ
ผู้เพิ่นกินสู
เออ เพิ่น โชเฟอร์บ่มักบ่มักขม นี่ดิบดิบ
น้ำจิ้มก็เอาเปรี้ยวมัน
โอ๊ยน้ำลายแตกเลย
ครับน้ำจิ้มเอาเปรี้ยวๆนะครับ
นี่จ้ะ นี่ต้ม ต้มบ่ขม หนูมักกินขมขมแต่ว่าบ่ขมแรงอะนะ กล่องข้าวน้อยน้อย
คุณก้อยบ่ขมก็บ่ถึงหั่นแหล้ว
<laughs> แม่นอยู่ ลาบก้อยนี่ค่ะ ถ้าบ่ขมมันบ่แซ่บ ต้องขมขม บัดนี้เสือร้องไห้เด้อบัดนี้ โชเฟอร์เพิ่นสิสั่งเสือร้องไห้ หม้องจอดรถก็มีจ้าข้างทางนี่ร้านเลาสะอาดสะอ้านอยู่ นี่นี่นี่จ้า เบิ่งกล่องข้าว เดี๋ยวจะเปิดกล่องข้าว โอ้โฮ น่ารักแท้ สองคนสามกล่อง กินให้เบิดเด้อ อั่น นี่ป๊าด น้ำลายแตกเลยว่ะ เฮ็ดเองก็เฮ็ดได้แต่มันบ่แซ่บคือซื้อเพิ่นแหมจ้า <laughs> บ่แซ่บคือซื้อเพิ่น อันนี้มันเป็น มันเป็น มันเป็นเคล็ดลับของคนกิน <laughs> เฮ็ดเองก็เฮ็ดได้แต่มันบ่แซ่บคือซื้อเพิ่น เพิ่นว่า คือจั่งเราไปตำบักหุ่งตำเองยังบ่แซ่บคือซื้อเพิ่นเลย ท่าเบิ่งเสือร้องไห้ บู๊ย นี่จ้า อ้าว โชเฟอร์ของโปรดเลาเดะเสือร้องไห้ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งเบิ่ง ของแซ่บ โชเฟอร์ นี่ ขอเวลากินก่อนเด้อจ้าบัดนี้